มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของจีนแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบาเคยจนมาก่อน จนสามารถขึ้นมาเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์อนาคตกว้างไกลที่แตกต่างจากคนอื่นแจ็คหม่าเคยมาบรรยายในไทย หลายคนคงจำกันได้เขาเคยบอกไว้คำหนึ่งว่าคนจนเอาใจยาก ถ้าเราให้อะไรเขาฟรีๆเขาจะคิดว่ามันเป็นกับดักถ้าเราบอกเขาให้ลงทุนน้อยๆสิเขาจะบอกว่าก็จะได้กำไรนิดหน่อยเองบอกให้ลงทุนเยอะๆสิเขาจะบอกว่าไม่มีเงินบอกให้เขาลองสิ่งใหม่ๆเขาจะบอกว่าไม่มีประสบการณ์มันคือธุรกิจขายตรงบอกให้เขาทำธุรกิจดั้งเดิมเขาจะบอกว่ามันยากนะบอกให้เขาทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์สมัยใหม่ เขาจะบอกว่าไม่มีความรู้ถ้าเราบอกให้เขาไปเรียนรู้เขาก็จะบอกว่าไม่มีเวลา บอกให้เขาเปิดร้านขายของเขาจะบอกว่ามันไม่อิสระบอกให้เขาเริ่มธุรกิจใหม่ๆเขาจะบอกว่าไม่ชำนาญคนพวกนี้มีอะไรเหมือนกันคือชอบถาม Google และชอบคุยกับพวกที่ล้มเหลวเหมือนตัวเองสระอึคิดมากกว่าศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยแต่ลงมือทำอะไรน้อยกว่าคนตาบอดเสียอีกลองถามพวกเขาดูสิว่าคุณทำอะไรได้บ้าง เขาจะตอบไม่ได้ ถ้าคุณถามผมถึงบทสรุปหรือแทนที่จะให้หัวใจเต้นเร็วๆหัดทำอะไรที่มันเร็วดีกว่าแทนที่จะมานั่งตั้งคำถามทำมันเลยดีกว่าไหมคนที่ล้มเหลวมักมีพฤติกรรมเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือชีวิตทั้งชีวิตมีแต่คำว่าดูก่อน